แหลเนี่ย พูดเป็นเป็น
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้มากินแกงขี้เหล็กพี่น้องจ๋าแกงขี้เหล็กใส่กะทิบ้านแบบบ้านเองเนาะใส่ปลาทูพี่น้องเอ้ยยังอร่อยเลยนี่หอมๆเลยพี่น้องจ๋า นั่นแหละแซ่บๆวันนี้ก็มีผักแตงกวาอะไรก็มีน้ำพริกปลาทูพี่น้องจ๋านี่ ไม่เยอะหรอกก็เลย เอามากินร่วมกับไอ้แกงขี้เหล็กพี่น้องจ๋า แล้วก็ผลไม้นี่พี่น้องดูทั่วผลไม้บ้านเองด้วยนี่ มีฝรั่งมีหน่อยนาพี่น้องเอ้ยนี่ของหวานหวานของแซ่บเลย อาหาร ตามหลังพี่น้องจ๋ามีแต่ของแซ่บๆเนี่ย ดูทั่วพี่น้องฉันอยู่ฉันก็ไม่ได้อดได้อยากหรอกเด้อนี่ ของกินเพียบเลยพี่น้องจ๋า กินคนเดียวเหมือนเดิมพี่น้อง เป็นยังไงเนาะอากาศบ้าน อื่นเนาะทางใกล้ทางไกลพี่น้องเป็นยังไงบรรยากาศดีไหมอากาศดีไหม ก็นี่พี่น้องเอ้ยวันนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศน่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็นั่นแหละพี่น้องต้องใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ เก็บเอ่อรักษาสุขภาพตัวเองพี่น้องจ๋า แกงขี้เหล็กพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่ปลาทูใส่กะทิ แกงแบบบ้านๆนะพี่น้อง เพราะว่าแถวบ้านนะเขาจะกินแกงขี้เหล็กเนี่ยเขาจะต้องแกงใส่กะทิพี่น้องจ้าถึงจะอร่อย ถ้าแกงแบบอย่างอื่นเขาก็ไม่ค่อยกินกันนะเนาะ น้อยคนจะกินน่ะถ้าแกงใส่กะทิเนี่ยโอ้พี่น้องข้าวหมดเป็นหม้อเลยเด้ อืมชอบ อืมชอบพี่น้อง แกงใส่หอยจุ๊บนี่คือจะ อร่อยคักเนาะพี่น้องเนาะ อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเอ้ยเหมาะเหมาะขนาดเลย อืม สุดยอด อร่อยจริงๆพี่น้อง อืม วันนี้ไอ้แก๊สก็มันทำงานพี่น้องจ๋า วันนี้ต้องปิดไอ้ แก๊สวันหนึ่ง นี่นั่งหนาวกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยต้องใส่เสื้อแขนยาว ถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวก็นั่งสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีเขาปิด ไม่รู้นานเท่าไรพี่น้องจ๋ายังไม่ได้ถามเขาเลย หนาวเย็นอยู่นี่ฝนก็ตก วันนี้นะฝนตกทั้งวันแล้วมั้งพี่น้องดูครึมครึมทั้งวันเลยวันนี้ อืม แกงขี้เหล็กกำลังอร่อยแล้วพี่น้องจ๋า ขมนิดนิด อืม อร่อยจริงๆพี่น้อง อืม อร่อยหลายพี่น้องพูดไม่ออกเลย แกงเองชมเองพี่น้อง <laughs> แกงด้วยตัวเองชมด้วยตัวเองฝีมือตัวเอง <laughs> อืมสุดยอดพี่น้อง โอเคพี่น้องจ๋าเดี๋ยวฉันขอตักข้าวเพิ่มอีกก่อนนะพี่น้อง โอเคพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ตักข้าวเพิ่มแล้วพี่น้องจ๋านี่ถ้วยที่สอง แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแกงขี้เหล็ก ขมหน่อยๆขำอำขมอำลำเลยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ราดไปเลยจวดไปเลยพี่น้อง วันนี้ไม่มีหนังหรอกพี่น้องใส่แค่ปลาทูเฉยๆอืมตำใส่ปลาทู นั่นแหละพี่น้องใส่น้ำนัวๆเลยใส่กะทิโอ้ยเข้มข้นพี่น้องจ๋า นี่แหละอาหารกลางวันวันนี้เด้อพี่น้องมาเด้อกินด้วยกันพี่น้อง อืม แกงเสร็จใหม่ๆเลยพี่น้องกำลังร้อนๆเหมาะเลย อากาศก็หนาวๆอย่างนี้ต้องกินอุ่นๆอย่างนี้แหละร้อนๆอืม อืมอร่อยจริงๆพี่น้องแกงขี้เหล็ก อืม สุดยอดเลยพี่น้องจ๋าอร่อยจริงๆ อืมสุดยอด ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องจ๋านี่แหละแกงขี้เหล็กใส่กะทิแบบบ้านๆแบบบ้านฉันเด้อพี่น้องเด้อใส่ปลาทูอร่อยสุดยอดเลยพี่น้องเครื่องแกงตำเอง ขี้เหล็กก็ขมนิดๆพี่น้อง เหมาะเจาะเลยพี่น้องจ๋ากินกับข้าวสวยเนี่ยสุดยอดเลยยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อยังไงมีวาจาอะไรไม่สุภาพก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะการกินกันอยู่มันก็กินต่างกันอยู่ต่างกันอยู่แล้วพี่น้องเนาะยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า ตามด้วยผลไม้พี่น้องเอ้ยนี่ น้อยนาลูกอย่างใหญ่เลยหนูดูถั่ว นอนนน้อยนาหนังพี่น้องดิแกะเปลือกยังไงก็ได้กินแล้วเนี่ย อืมดู มาเด้อพี่น้องดูถั่วผลไม้ จะกินหมดไหมนี่ลูกเบลเลอร์บลาเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม